ซึ่ง
ไม่ทำทำดี
อ่าพี่หนูเล็กอะไม่รับงานในวงการเลย
ก็น่าจะสามสี่ปีได้แล้วค่ะที่แบบ
เพราะว่า
เพราะว่าเหมือนมาเปิดบริษัทพอมาเปิดบริษัทแบบขายของอะค่ะแล้วมันก็เลยทำให้ยุ่งมากขึ้นก็มีแบบไปบอกอาเป็ดค่ะว่าแบบอาคะหนูขอโทษนะคะคือช่วงนี้หนูแบบยุ่งจริงๆพอดีหนูเปิดบริษัทอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เข้าไปแต่ว่าถ้าหนูว่างหนูอยากไปนะคะอะไรเงี้ยเขา
อืม
อืม
ก็บอกว่าไม่เป็นไรเจริญรุ่งเรืองนะลูกอะไรเงี้ยเขาก็ให้
อ
อืม
พรค่ะ
ืมไปขายของออนไลน์
ใช่
และก็เลี้ยงลูก
ค่ะ
เป็นแม่ลูกอ่อน
ค่ะ
อือหือ
มาจนสี่ปีโอ้ดีดีดีน้องวินเนี่ยตั้งใจที่จะรีวิวมาตั้งแต่นี่แหละจะถือไอ้กล้องตัวเล็กอันนี้ออกมาตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะเอาไปตัดต่อแปลว่าเรา
ตัวตัว ค่ะ
จะได้ออกช่องของหนูเล็ก
ใช่ <laughs> อาจจะอาจจะได้แบบว่าแต่ว่าหนูอ่ะคือทำแบบบ้านๆมากเลยนะคะหนูไม่ได้แบบไปจ้างใครอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัดต่อเอาเอง
ใช่ไหม นั่นแหละดี อืม
วินเขารีวิวคือเรื่องของเรื่องอ่ะเริ่มจากที่แบบ
อืม
เออหนูซื้อกล้องมาแล้วเขาอ่ะอุ้ยแม่มันสวยอ่ะแล้วมันหมุนได้อย่างเงี้ยเขาก็ชอบเอามาปุ๊บเขาก็รีวิวเลย
อืม
วันนั้นที่สนามบินเขาก็รีวิวเลยทุกคนครับเดี๋ยวจะพาไปดูอึ่งอ่างกับคางคกอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออ
ใช่เขาก็รีวิวเลยค่ะคลิปนั้นก็คือเป็นคลิปแรกที่เขาใช้กล้องนี้สรุปก็กลายเป็นของเขาไปเลย
แล้วแล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้ไอ้นี่คือเราไม่ได้สอนใช่ไหม
คือไม่เคยสอนค่ะแต่ว่าแม่ก็จะชอบรีวิวขายของอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้รีวิวเล่นอะไรหรอกแต่เขาอะเห็นแล้วเขาก็จับมาแล้วก็รีวิวเลยเขาก็จะพูดบางบางคลิปอะค่ะที่แบบตลกตลกเขาก็จะเล่นนะคะแล้วพอเขาพูดปุ๊บสมมุติแม่เนี่ยไม่เห็นสวยเลยอะไรเงี้ยหนูก็บอกวินหยุด
อืม
stop เอาไว้แล้วเริ่มใหม่นะแม่ขอถ่ายนะลูกนะแล้วหนูก็ถ่ายเลยค่ะพอหนูถ่ายปุ๊บเขาก็พูดเหมือนเดิมเป๊ะค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่า
เออ เหมือนเดิมอ่า
โอ้ยใช่ไปดูคลิปดูคลิปหน่อยได้ไหม
แสดงว่าเขามีความสามารถทางนี้ ค่ะ
คลิปต่อไปนี้เป็นคลิปที่มีคนชมหลักล้านนะฮะเรารวบรวบรวบมาให้ดูสักสองสามคลิปนะฮะเอาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงเชิญครับ
อือหือ
ทางนู้น
นี่ครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคางคกกับอึ่งอ่างกันครับไปกันครับ ดูนะครับดูครับ
แต่ก็กลับกล้องเองเลยอ่ะ
เก่งมาก
เนี่ย
อันนี้นะครับคืออึ่งอ่างนะครับ ก็อย่าทีหลังมาดูอีกนะครับ ดูนะครับ แล้วนี่คือคางคกนะครับ
จังหวะดีมาก
นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคางคกกับอึ่งอ่าง แล้วก็เขาแบบ ไปดูกัน ไปนั่งไปนั่งตอนเย็นไม่มานั่งอุ่นๆข้างในอุ่นเดี๋ยวก็ไม่สบายกันหรอกไปกัน
โมโห
โอ้ยโอ้ย
ดูครับไปไปไปคางคกกับอึ่งอ่างน่าสกปรกมากครับ
เฮ้ย อ๋อแต่มันเป็นอึ่งอ่างกับคางคกที่ไม่สกปรกมาก
นี่ครับ
เออที่สกปรก
นี่ครับ
นี่ที่เชียงรายค่ะ
อ่ะนี่ให้ดูดูนี่ใครนี่พ่อ พ่อไงนี่มัน ถ่ายพ่อดิ อันนี้ฮิปโปนะไม่ใช่พ่อนะฮิปโปนะเนี่ย แล้วเนี่ยคางคกนะทุกคนครับรู้ไหมวันนี้เรามาทะเล
คุณผู้ชมครับ
แต่ สิ่งมาก พ่อแม่ พ่อแม่ดูแลแต่คอมพิวเตอร์ไม่ดูแลเรา ภาพอยากไปไหนก็ไม่พาไป
เฮ้ยบ่นน่ะ
เนี่ยก็มัวแต่ทำงานจะรวยไปไหนฮะ
จะรวยไปไหน
ทุก ทุกคนไปดูไปดูคนที่ไม่
จะโดน
จะรวยไปไหน
รู้จักทุกคน
จะรวย
ไปดูคนที่ไม่ดีกันที่ร้ายที่สุดในโลก
อุ้ยร้ายที่สุด
โอ้ย
ไม่มีใครร้ายกว่าคนนี้นะครับไปแล้วมาอย่างเงี้ยพอเลยจบจบจบอย่าจับเลยออก
ในโลก
ทุกคนครับแค่นี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะกล้าเดี๋ยวผมอ่ะจะจัดการคนใจร้ายก่อนครับ
อุ้ยเล่นหน้าเล่นตาด้วยอ่ะ
แล้วก็หน้าเหมือนคางคกนะครับคนนู้นนะไม่ใช่คนนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับกด subscribe กดแชร์กดดิ้งดองด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกดเลยเดี๋ยวกดเลยค่ะ อุ้ยเล่นหน้าเล่นตาด้วย